สวัสดีครับ M K diy นะครับ วันนี้ก็เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตการเข้าสายแจ็ค XLR to XLR นะครับ ก็มีวิธีการอย่างไรก็ทำตามกันได้เลยนะครับ ขอคนละหนึ่ง Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ เราไปชมคลิปกันเลยครับ เริ่มต้นก็จะเป็นตัวผู้กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มปอกสายนะครับ เราก็จะใส่เป็นท้ายยางเข้าไปก่อนนะฮะ แล้วทีนี้เราก็จะเริ่มปอกสายคร่าวๆนะครับ ผมก็จะใช้ระยะประมาณหนึ่งข้อนิ้วนะฮะ เมื่อได้สายมาแล้วเราก็จะเกลี่ย หรือว่าค่อยๆแยกสายกราวออกนะครับ โดยใช้ปลายคัตเตอร์นะครับ แล้วก็ตัดส่วนที่เป็นฟลอยด์ทิ้งออกไปนะครับ ตัวนี้จะนำสัญญาณ ต่อไปเราก็จะทำการรวบสายกาวเข้าด้วยกันนะครับ โดยรวบมาทางฝั่งเส้นที่เป็นขั้วลบสีขาวนะฮะ โดยให้ขั้วลบนั้นอยู่ตรงกลางครับ ก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สามแฉก โดยที่สายกราวจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้วก็ขั้วบวกจะไว้ฝั่งขวาจากนั้นก็ตัดออกให้เสมอกันนะครับ คร่าวๆประมาณหนึ่งเซนก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ปอกปลายสายสัญญาณนะครับ นิดเดียวต่อไปเราก็เอาปลายเนี่ยนะครับ ไปแตะกับน้ำยาประสานบัดกรีนะครับ หรือตัวฟลักครีมนะครับ แล้วก็แตะตะกั่วไปนิดหน่อยครับ ต่อไปก็จะเป็นตรงปลั๊กนะครับ ที่เป็นตัวผู้นะฮะ ก็จะมีตัวเลขหนึ่ง ตัวหนึ่งเนี่ยครับ เราก็จะเอาสายชิวมาเข้านะครับ แล้วก็เลขสองเราจะใช้เป็นสายบวกหรือเส้นสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็เลขสามก็จะเป็นสายขั้วลบครับแล้วก็แตะตะกั่วบัดกรีไปก่อนนะครับ ที่จุดที่จะประสานกันนะครับ แล้วก็วางสายลงไปในลักษณะอย่างนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เราก็จะใช้ปลายหัวแร้งไปเก็บตะกั่วมาก่อนนะครับ นิดหน่อยแล้วก็จิ้มเข้าไปในรูตรงนี้เลยนะครับ เพื่อให้น้ำยาเนี่ยมันท่วม แล้วก็เต็มเต็มช่องไปเลยนะครับ ก็จะทำให้การยึดติดนั้นแข็งแรงขึ้นครับ ตอนนี้การบัดกรีก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะประกอบ ส่วนท้ายยางเข้าไปกับตรงหัวแจ็คนะครับ ตอนนี้เราก็ขันเกลียวเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ เพื่อที่จะได้กัดสายสัญญาณได้แน่นขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้จุดบัดกรีนั้นไม่หลุดง่ายครับ ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับสำหรับแจ็คตัวผู้ ครับต่อไปเราก็มาบัดกรีแจ็คตัวเมียกันต่อนะครับ ก็ขั้นตอนและวิธีการก็เหมือนเดิมครับ ใส่ท้ายยางเข้าไป แล้วก็ปอกสาย วัดไว้หนึ่งข้อนิ้วนะครับ ปอกสายให้ยาวไว้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาตัดตกแต่งทีหลังได้นะฮะ ครับในส่วนฝั่งที่เป็นแจ็คตัวเมียตัวนี้นะครับ เราจะเอาขั้วบวกเนี่ยไว้ฝั่งซ้ายมือกลับกันนะครับ แล้วก็จะหมุนสายกราวไปทางด้านสีขาวเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตกแต่งให้ ตัวเส้นเส้นลบเนี่ยนะครับให้อยู่ด้านบน แล้วก็เส้นฝั่งบวกเส้นสีน้ำเงินให้อยู่ฝั่งซ้ายมือนะฮะ ต่อไปเราก็แตะน้ำยาประสานบัดกรีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บัดกรีตรงปลายสายเอาไว้นะฮะ จุดนี้ก็ให้สังเกตระหว่างตัวขาที่เป็นตัวเมียกับขาที่เป็นตัวผู้นะครับ ก็คือฝั่งขั้วบวกเนี่ยมันจะอยู่กลับกันนะครับ อย่างตัวเมียเนี่ยขั้วบวกเนี่ย มันก็จะอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนตัวผู้เนี่ยขั้วบวกมันจะไปอยู่ฝั่งขวานะครับ ก็สังเกตให้ดีนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราต้องเอาตะกั่วเนี่ยแตะนำไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้การประสานกันง่ายขึ้นนะฮะ แล้วเราก็จัดการวางสายเข้าไปนะครับ เราใช้ปลายหัวแรงนะครับ แต้มตะกั่วไว้นะครับ แล้วก็จิ้มลงไปนะฮะ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะ ใส่ตะกั่วตามใจชอบได้เลยนะครับ ว่าจะมากจะน้อยนะครับ ก็ดูให้มันแข็งแรงแล้วก็ สวยงามนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับฝั่งที่เป็นแจ็ค XLR ตัวเมียนะฮะ แล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ขันเกลียวเข้าแล้วก็ บิดเกลียวให้แน่นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็จะได้แจ็ค XLR มาหนึ่งเส้นนะฮะ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสาธิตนะครับ การเข้าสายแบบ Xlr to XLR นะครับ ก็ทำตามไม่ยากนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไป ฝึกทำทดลองทำดูนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ M K diy ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ